สบายดีพี่น้อง คือหุ่มคักหุ่มแน่
สวีรัตสวัสดีครับพี่น้องครับ นี่คือระบบเสียงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ หลังจากที่เวทีเมืองเวทีกับป้าดพูดอะ เวทีกำลัง
เออ
ใช่ครับ ทดสอบระบบแสงสีเสียงครับ ตอนนี้ ระบบเสียง คำว่าเทคบอทเทคคือเก่า power ของช้างมิวสิกช้างออดิโอช้างสามเฟสครับ บางทีตู้แขนครับที่น้องเห็นก็คือแปลกไหมตัวทุกปี ซิโวน่าจะเป็นวงแรกของวงการหมอลำน่าจะไม่ผิดนะครับ บางคนก็จะชิวได้เห็นบอกครับนี่เพราะเป็นจริงครับ ปกติคือตู้แขนไม่น้อยเห็นตู้ไปคือมันที่มี
ใบเดียว
แขวน ตรงกลาง ยุกกลาง ชุดเดียวกันมั้ยล่ะ
แม่นครับ
อันนี้คือสองชุดครับสองตู้แขวนเห็นไหมครับสองชุดเลยครับเนี่ย อันนี้ข้างเดียวนะครับนี่
อันนี้แค่ฝั่งเดียวใช่ไหมครับ
เบสทางละ24ครับ ตอนนี้ นะครับกลางแหลมครับ เป็น16ตู้ครับแขวน ทางละ8ตู้ครับคือสองแถวครับ เปิดวงครับมาพิสูจน์กันเสาร์ที่ 23 กันยายนครับซื้อบัตรจองตั๋วได้ที่สาวน้อยเพชรแม่เพจครับสัญญาชมออนไลน์มาบ่ฮอดจอบ่ถึงอยากสอดแจ้งอย่างมึงวันนั้นก่อนว่าพอกันอยู่ บ้านแพงกุสมสารคามครับ สอดแจงจางปังหรือเขาคุ้มในที่สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจครับ 21 ฝากไว้น้ำครับหักสาวเข้าแม่ขอคนละแช่ครับ 21 9โมงเช้าครับ
ซึ่ง1.30
เกิน
เกิน
โอ้ยเป็นความดีให้ไปเลย
นี่พระเอก MV
เพื่อนลงเดียว
เลยความขึ้นมา
ไปท้ายไฟ
ได้ปอน
ไฟไหม้เลยติดจักบ่จักครับบัดนี้ วัด ขึ้นไฟแล้วพี่น้อง จ้า
สวัสดีค่ะ ได้ยัง
ดีค่ะดีค่ะ โอ้ยแม่น แม่น นี่ไฟแล้วพี่น้อง ทีมงานบ่หลับบ่นอนพี่น้อง เริ่มเอาไฟขึ้นแล้วพี่น้อง โอ้ย จะสวาพักผ่อนบอกเจ้าของนั่นเนาะพี่น้องบอกยายไล่นั่นเห็นว่าอันว่ามันจับขา นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ลูกสาวมาไป
บ่
ออกมาแล้วได้ละแต่โดนแล้ว
ท่านในหอดคือ
แล้วก็หอด
งาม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 พี่น้องเอาไฟขึ้นแล้ว มีไฟไหมบ่อ้าย
มีครับบีม
บิม
น่าจะ10มั้งครับ10
10
มา10เอามาเพิ่มครับ
โอ้มาเพิ่มบีมไฟบีมบ่อ้าย ไฟบีมมาเพิ่มอีก10ตัวด้วยพี่น้อง ใหญ่จ้อยหวัดดีใหญ่จ้อย อ้วนขึ้นมานั่น คือเก่าหัวยอกยอก
สวัสดี FC เพื่อนไหม
เออคือเก่าหัวยอกยอกโอ้ย ทีมงานพอได้หยอกใหญ่จ้อย เอิ้นใส่ผัดเก่าหัวยอกยอก
สมซื้อว่าหลับว่านอนมันเลยจอย ว่าหลับว่านอนเลยจอย
สมซื่อว่าหลับบ่นอนก็เลยจอยขนาดเมียบ้านก็ยังจอยอยู่แท้ดีสิอ้วนขึ้นเนาะ
แล้วบ่นอนอีกคือเก่า ไปหา
ไปเฮ็ดหยังบูจังบ่นอน
ใส่เบ็ดใส่ก้านไปซะแล้ว
โอ้ คือหากินดีแท้คือว่าบ่มีลูกมีเมียมาหากินดีแท้นี่ พอหยุดอยู่ทางอันรถหกล้อเฮ็ดไร บ่มีโทรศัพท์เฮียนฉันอีเด้ เราเฮ็ดอีหยังบุ งามบ่พี่น้องงามบ่ ทีมบ่หลับบ่นอนเอาไฟ ขึ้นแล้วพี่น้อง นำหาผู้หยุดก่อนพี่น้อง อีหล่ามาไปน้อเนาะอุ๋งอิ๋งมาไปน้อ
ตามรถคิวกันแม่ อยู่ประท่านเพิ่น
ฮะ อุ๋งอิ๋งมาแล้วบ่
บอดี้เนี่ยมันนี่ คันอุ้งยิงแม่ดิ ยูทูบเบอร์
แม่สิไปลัดทะอุ๋งอิ๋งก่อน
เอารถคิวกันแม่
ไปหาอุ๋งอิ๋งก่อนพี่น้อง พ่อใหญ่ยุทธ
ได้อะไรมาหอมยังพอลุงพลังแท้
มาเอาให้แหน่หนัก ทางนี้เฮ็ดหยังทางนี้
ฟังมึงทางพี่กำลังเบิ่ง
มาเอา
แม่นี่ ตายตายตายกูตายตายกูตาย
เอา หยังมือคือดำแท้
ดำตัวสร้างไหมเนาะ คือฉันเอาไปใส่กันเรียบๆ เอาไป
ทางนี้กับพ่อทางนี้
เขาได้ครบแล้วก็ได้ครบเลยเนาะ ได้ครบเลยเนาะ ครับ ที่นี่เหลือดูนี่เลยสองตัว เหลือดูนี่สองดู
เหลือดู ตัวนี้สองดู
เออ
อันนี้เฮ็ดอีหยังนี่
เขาตัดแล้วดูกหนึ่งว่าเดี๋ยวนึง
ตัด
นี่ว่ามันติ
ตัดแล้วดูกหนึ่ง
เออ ระวังใส่เบิ่ง ตีสั้นใส่อันใส่ลิฟต์ นี่เปียตัวแม่นบ่ เปียนะ เอา เป็นแรง ตอนนี้ไฟเป็นแบบตรงนี้ อันนั้นว่ามันเสาเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวว่าเสาเด้อ ถ้าดีกว่านี้ยากเลย แม่นบ่
เฮ็ดอัน
250
เฮ็ดช่องใส่ลิฟต์บ่ติ
แม่นก็วางใส่ของนำล่ะ ตีสั้นตีอัน สั่งด่วนได้เนี่ย สั่งบินตรงเลยได้นี่
บินตรงมาแต่ไส
ว้าย มาแต่ฝุ่นสนามบินทั้ง
สหรัฐอเมริกา
ของก็บ่ได้เอาลงฮอดรถเลย
มุมโค้งราคา มุมโค้งราคาปานกันตูน
ตูนเล่นวะ
โอ้ย ว่าแต่ดอก
ตูนเล่นเล่นวะ
ตูนเล่น
เอาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง
เอาไปนั่งเล่นนำแม่